สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUTP Research Story นะคะ ฟังวิจัยจากเรื่องเล่าของคนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนโลกค่ะ พบกับดิฉันนะคะ ดุริยางค์คมขำค่ะ
และณัชชาดับใหม่ค่ะ พบกันทุกวันอังคารค่ะ รับชมผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สามารถเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทาย หรือเสนอแนะกันมาในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ
ค่ะ ก็คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ RMUTP Research Story นะคะ ซึ่งในช่วงแรกของวันนี้ค่ะ กับ Research Insight นะคะ เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ สิทธิบัตร และอนุสิทธิบัตรค่ะ
ช่วงที่สองค่ะ Research Journey ค่ะ มาเล่าเบื้องหลังผลิตภัณฑ์จากผลงานวิจัยนะคะ ก็คือผักหวานป่าแผ่นทอดกรอบปรุงรสค่ะ ซึ่งเป็นผลงานจากโครงการวิจัยการยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถด้วยนวัตกรรมการจัดการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ผักหวานป่าสู่การแข่งขันเชิงพาณิชย์ค่ะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผักหวานป่าบ้านคลองกระโดน อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งได้รับทุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือววนค่ะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วง Research Insight ในวันนี้ค่ะ จะชวนคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ นั่นคือลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรกันค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังสับสนอยู่ว่าคำว่าอ่าลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดเจนกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยละกันนะคะ ที่หลายๆคนจะพูดกันติดปากค่ะ นั่นก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ลิขสิทธิ์ค่ะ คำนี้เป็นคำง่ายๆค่ะ หมายถึงผลงานที่ผู้สร้างสรรค์ใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ของตนเองในการที่จะสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งจริงๆแล้วจะมีแบ่งออกเป็นถึง เก้า ประเภทเลยค่ะน้องเตย แต่ว่าในรายละเอียดเรื่องของ เก้า ประเภทจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้ใน อี พี หน้าเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
อ๋อ นั้นแปลว่าถ้าหนูวาดรูปการ์ตูนหรือว่าแต่งเพลงขึ้นมาให้กับน้องที่บ้านเนี่ย ก็ถือว่าหนูมีลิขสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ มันก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นี่แหละค่ะ ที่ว่าถ้าเราสร้างสรรค์ผลงานจะได้รับการคุ้มครองทันทีเลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปจดทะเบียนที่ไหน แต่ว่าเราก็ควรจะต้องไปแจ้งไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ มันคือการคุ้มครองรูปแบบของการถ่ายทอดนะคะ แต่ไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของความคิด เอาง่ายๆเลยค่ะน้องเตยสมมุตินะคะว่าถ้าถ้าน้องอยากจะ เขียนนิยายสักเรื่องหนึ่งอ่า
อืม
น้องก็สามารถที่จะเขียนนิยายนี้ได้ ความคิดนี้นะคะ ไม่เป็น มันไม่เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ของใคร แต่ว่าถ้ามีใครมาก๊อปปี้สำนวนการเขียนของน้อง
อืม
อันนี้ล่ะค่ะ เรียกว่าผิดลิขสิทธิ์ค่ะ
โอเคค่ะนั้นถ้าเป็นพวกเครื่องจักรสูตรอาหารหรือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ล่ะคะอาจารย์
ถ้าเป็น เรื่องของเครื่องจักรนะคะ สูตรอาหารหรือสิ่งประดิษฐ์ อันนี้มันก็คือเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ โดยที่ว่าทรัพย์สินทางปัญญานะคะ จะแบ่งออกเป็นสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรนะคะ แต่ในเรื่องของสิทธิบัตรเราจะแบ่งออกเป็นสอง สองประเภท ก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืมอ่าสิทธิบัตรเนี่ยก็คือพี่ใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับงานประดิษฐ์ที่ใหม่กริปเนี่ยหรือว่ามีกลไกที่มันมีความซับซ้อนนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าคือเป็นการคิดค้นขึ้นมาใหม่ หรือว่าแก้ปัญหาทางเทคนิคที่ยากมากๆเช่นยารักษาโรคใหม่หรือว่าเครื่องยนต์ระบบใหม่ค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนอนุสิทธิบัตรเนี่ยก็คือน้องเล็กสำหรับการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆเป็นการประดิษฐ์ที่อ่าไม่มีการใช้เทคนิคที่สูงมาก เช่นถ้าหนูเนี่ยคิดค้นไม้ถูพื้นแบบบิดน้ำได้เองหรือฝาขวดน้ำแบบที่เปิดง่ายขึ้นนะคะมันก็คือ ไม่ได้เปลี่ยนโลกขนาดนั้นแต่เป็นประโยชน์ที่ใช้งานได้จริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
สรุปคือนะคะ ถ้าล้ำไปมากมันก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์ค่ะ แต่ถ้าปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นไปหาอนุสิทธิบัตรนะคะ และที่สำคัญค่ะ คือระยะเวลาคุ้มครองจะไม่เท่ากันค่ะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์จะคุ้มครองนานถึง ยี่สิบ ปี แต่อนุสิทธิบัตรจะคุ้มครอง หก ปี และต่อได้อีกครั้งละ สอง ปี แต่จะไม่เกินสิบ
อืม
ปีค่ะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆเคยเห็นอย่างเช่น รูปทรงเก้าอี้หรือว่า เอ่อ ลายล้อแม็กรถยนต์แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราเรียกว่าสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ คือไม่ได้เน้นว่าทำงานยังไงนะคะ แต่เน้นว่าจะสวยยังไง คือดูที่รูปร่าง รูปทรง ลวดลาย แบบที่เห็นแล้วจะรู้เลยว่านี่คือผลิตภัณฑ์อะไรค่ะ
วันนี้กระจ่างมากๆเลยนะคะอาจารย์กับข้อมูลที่อาจารย์ได้ได้ให้ได้ให้เรามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปสั้นๆเลยก็คือลิขสิทธิ์ค่ะมันเป็นงานที่คุ้มครองทันทีตั้งแต่มีการสร้างสรรค์ผลงานค่ะส่วนสิทธิบัตรค่ะเป็นงานประดิษฐ์ล้ำๆแต่ต้องมีการจดทะเบียนแล้วก็มีการคุ้มครองที่นานค่ะ ส่วนอนุสิทธิบัตรค่ะเป็นงานประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์จดง่ายกว่าพี่ใหญ่เลย
ค่ะ ซึ่งก็ ที่น้องเตยพูดไปเป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณผู้ฟังในเรื่องของงานวิจัยมันจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของ ขึ้นหิ้งเพียงอย่างเดียวแล้วนะคะ คือการปกป้องไอเดียของคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่มาช่วยเปลี่ยนโลกกันต่อได้ด้วยค่ะ และนี่คือช่วง Research Insight ในวันนี้ค่ะ หวังว่างานวิจัยจะเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมากขึ้นนะคะ
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในวันนี้นะคะ เป็นช่วง Research Journey ค่ะ เราจะมาเล่าเบื้องหลังการสร้างสรรค์ผลงานจากงานวิจัยเรื่องผักหวานป่าแผ่นทอดกรอบปรุงรสกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ในผลงานชิ้นนี้ค่ะ ก็เป็นของนักวิจัยนะคะ ของราชมงคลพระนครของเราค่ะ ซึ่งเป็นทีมของนักวิจัยนะคะ เจ้าของผลงานจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือเป็น มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ทิมทองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภักษรมาแสวงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณนนท์แดงสังวานนะคะ รองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศพีระพัชระ และนางสาวอังสนาอนุชานันท์ค่ะ วันนี้หนึ่งในทีมนักวิจัยนะคะ มานั่งอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ทิมทองนะคะ หรือว่าอาจารย์บิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 เราจะมาเข้าช่วงคำถามแรกกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ค่ะ
อยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยเล่าเกี่ยวกับที่มาของผลงานเนี้ยค่ะ ว่ามันเริ่มต้นได้ยังไงคะอาจารย์
โอเคค่ะ ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ย เริ่มจากที่ทีมผู้วิจัยอะค่ะ ได้มีโอกาสลงพื้นที่ เพื่อที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผักหวานป่านะคะ บ้านคลองกระโดน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสางโศกค่ะ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขามีปัญหาก็คือการผลิตน้ำพริกผักหวานป่าที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็เลยทีมวิจัยก็เลยลงไปช่วยในการแก้ไขปัญหาส่วนนี้ค่ะ แล้วก็จากการที่พูดคุยกับทางชุมชนเนี่ยนะคะ ก็
ค่ะ
พบว่าเอ่อผักหวานป่าของชุมชนเนี้ยค่ะ หรือว่าของของทั่วไปของในอำเภอบ้านหมอเนี่ย ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือในช่วงฤดูร้อนค่ะ
อืม
ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
เอ่อทีเนี้ยในในการเก็บใบผักหวานป่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสามระยะด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ ระยะที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นใบฮ่องเต้ อันนี้เนี่ยจะเป็นเริ่มต้นยอดอ่อนขึ้นมา
อื
อันนี้จะขายได้ราคาสูงที่สุดนะคะ
ม อ่า
อ่าค่ะ แล้วก็ระดับที่สองเป็นระดับที่เราเห็นทั่วไปในท้องตลาด ที่เราเดินไปตลาดเนี่ยก็จะมีใบผักหวานป่าเป็นกำขายอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นอันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะเราเรียกว่าใบกำนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ ซึ่งระดับที่ขายไม่ได้หรือว่าเป็นผลผลิตที่โตขึ้นมาจากใบกำเนี่ยเราเรียกว่าใบฉลางก็คือระดับที่สามนะคะซึ่งอันนี้แหละค่ะที่ทางวิสาหกิจเนี่ยเขาเอามาแปรรูปเป็นน้ำพริก
อ๋อค่ะ
แล้วก็เกิดเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วใบมันยังสามารถที่จะทานได้ แต่ว่ามันอาจจะขายไม่ได้ราคาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราในในฐานะเป็น ทีมนักวิจัยอะค่ะก็เลยก็เลยเล็งเห็นถึงโอกาสตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในปี สองห้าหกแปด เนี่ยทางคณะผู้วิจัยอะค่ะก็ได้รับทุนววนนะคะ
ค่ะ
ชื่อโครงการก็คือการยกระดับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถด้วยนวัตกรรมการจัดการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผักหวานป่าของวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองกระโดนอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยมีแนวคิดกันว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยที่ใช้ตัวใบฉลางเนี่ยที่มันโตเร็วจนผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บจำหน่ายได้นะคะ
ค่ะ
มามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งพิจารณาร่วมกันกับแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันที่หันมาสนใจในเรื่องของการเลือกรับประทานมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะซึ่งหนึ่งตัวที่ที่เราไปทำวิจัยมาเนี่ยก็พบว่าผลิตภัณฑ์ประเภทผักแผ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผักพื้นบ้านหรือว่าที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับสาหร่ายอะค่ะก็กำลังได้รับความนิยมเพราะว่าเนื่องจาก
ค่ะ อืม
มีพวกไฟเบอร์มีพวกแบบสารอาหารเยอะอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีงานวิจัยที่เขาทำเกี่ยวกับกระเจี๊ยบผักบุ้งหรือว่าใบเหลียงที่เป็นผักพื้นบ้านนะคะก็เลยเราก็เลยมีแนวคิดที่จะนำตัวใบผักหวานป่าเนี่ยค่ะซึ่งเขามีรสชาติที่มันหวานมันอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มามามาพัฒนาโดยทีมนักวิจัยจากคณะคหกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็นักศึกษาสาขาวิชาอุตสาหกรรมบริการอาหารด้วยที่เขาทำโปรเจกต์เนี่ยเขาก็มาร่วมพัฒนาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงได้รับความร่วมมือจากสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารนะคะในการที่จะตรวจวิเคราะห์คุณภาพต่างๆของผลิตภัณฑ์นะคะก็ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งถ้าจากที่อาจารย์บิ่มเล่าไปเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าแบบมีการนำมาแปรรูปที่ทำให้ให้ผู้บริโภคเนี่ยรับประทานได้ได้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะใช่
เหมาะกับผู้บริโภคที่ทุกวันนี้อาจจะใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์บิ่มคะแล้วถ้าพูดถึงตัวงาน
ค่ะ
ชิ้นนี้ค่ะ มีจุดเด่นหรือความแปลกใหม่อยู่ตรงไหนบ้างคะที่เราสามารถโอ้ถือเป็นจุดขายของเราได้เลย
อืม ได้เลยค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นแรกเลยนะคะก็คือการที่เราไปนำใบฉลางซึ่งเขาขายไม่ได้ราคา
ค่ะ
นะคะหรือจากใบกำหนึ่งคืนเนี้ยถ้าไม่ได้เก็บใบกำในในวันนี้ค่ะอีกหนึ่งวันถัดไปอะค่ะก็จะกลายเป็นใบฉลางซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะขายได้แล้วก็ในชุมชนก็ไม่ไม่ได้มีใครที่จะรับซื้อเพราะว่าทุกบ้านก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันก็จะเหลือทิ้งก็เลยเป็นเป็นจุดเด่นแรกเลยก็คือที่เรานำใบฉลางเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะรวมไปถึงประโยชน์ของใบผักหวานเนี่ยก็จะมีสารประกอบฟีนอลิกนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคหัวใจการเกิดโรคเบาหวานการเกิดโรคมะเร็งนะคะรวมไปถึงมีวิตามินต่างๆอีกมากมายนะคะแล้วก็มีรสชาติที่หวานมันตามธรรมชาติอะค่ะอันนี้คือจุดเด่นแรกนะคะที่เราเอาของที่เหลือเหลือใช้หรือว่าจะต้องทิ้งแล้วเนี้ยมาแปรรูปค่ะส่วนจุดเด่นต่อมานะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของพวกผักที่มีสีเขียวอะค่ะถ้าเราจัดการไม่ดีมันจะกลายเป็นสีคล้ำใช่ไหมคะสีจะไม่สวยทีนี้จุดเด่นของงานเราก็เลยต้องมาคิดค้นว่าทำยังไงให้ผัก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ผักผักหวานเนี่ยยังคงสีที่สดอยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็เลยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ก็คือเอาไปลวกก่อนเพื่อยับยั้งเอนไซม์นะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไป อ่ะแช่แข็งไว้ค่ะ แช่แข็งไว้เพื่อล็อกตัวสีเขียวจากคลอโรฟิลไว้
ค่ะ
เพื่อไม่ให้สีมันจางลงหรือว่าสีมันคล้ำลงนะคะ ถึงจะเอาผักที่เราแช่ freeze ไว้เนี่ยไปพัฒนาเป็นตัวผักแผ่นต่อค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ที่เราคิดว่าเราทำและประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือ การที่เราเลือกใช้ตัวประสานนะคะ หรือว่าตัวที่มันเป็นพวกกลุ่มแป้งนี่แหละนะคะแต่ว่าเราเลือกใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งมาช่วยในการที่เป็นตัวเกาะติดกัน ยึดเกาะโดยที่ลดปริมาณการใช้แป้งลงนะคะ
อืม
นั่นก็คือตัวแซนแทนกัมค่ะ ซึ่งแซนแทนกัมเนี่ยก็คือจะเป็นสารที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความข้นหนืดให้กับตัว ผักที่เรานำไปปั่นปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่เราจะเอาไปขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำผักแผ่นที่เราขึ้นรูปเป็นแผ่นบางๆ คล้ายๆสาหร่ายแล้วเนี่ยนำไปอบแห้งค่ะ อบเพื่อให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันแห้งลง แล้วถึงจะไปเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือการทอดนะคะ ทอดโดยโดยใช้เวลาสั้นๆค่ะ
อืม
ไม่ไม่ได้ทอดโดยใช้เวลานานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสรุปขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์ที่พวกเราทำการวิจัยร่วมกันมาเนี่ยก็คือเริ่มจากการการลวก การแช่แข็งนะคะ การปั่น การอบแห้ง แล้วก็การนำไปทอดเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีความกรอบฟูอะค่ะ ก็จุดนี้ค่ะจะทำให้ผลิตภัณฑ์เรามีสีที่สวย แล้วก็เวลาทานเข้าไปอะค่ะ มันจะมีความกรอบร่วน มันจะไม่ได้แบบ แข็งติดฟัน
อา
หนึบๆนะคะเหมือนกับตัวผักแผ่นอื่นๆที่ที่เราอาจจะเคยเห็นมีคนทำการทดลองไว้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าฟังแล้วแอบ
อยากกิน
อยากลองชิม <laughs> ค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปค่ะอาจารย์เอ่อประโยชน์ ของของน้องผักหวานป่าทอดกรอบเนี่ยค่ะมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
อืมประโยชน์แรกเลยจริงๆก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่เราเอาของเหลือทิ้งมาแปรรูปใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราเรายังมีประโยชน์ในเรื่องของสารอาหารด้วยนะคะ ถึงแม้ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทอด ซึ่งมันก็คือจะต้องมีพวกไขมันที่ที่สูง
ค่ะ
แต่เมื่อเราเปรียบเทียบกับกลุ่มของขนมขบเคี้ยวอื่นๆนะคะ
อา
ที่อย่างเช่นที่วางขายทั่วไปเนาะขนมกรุบกรอบต่างๆเนี่ยค่ะ เมื่อเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยก็คือผักหวานแผ่นทอดของเราเนี่ยจะมีปริมาณไขมันที่น้อยกว่านะคะ
อืม
อ่าแล้วแต่ว่าสิ่งที่เขามีเพิ่มขึ้นมากกว่าขนมอื่นๆนะคะ นั่นก็คือเขามีประโยชน์จากผักหวาน ค่ะ ซึ่งผักหวานเนี่ย ในหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยค่ะเขาจะมีให้พลังงานนะคะ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ แล้วก็จะให้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้า กรัมค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวประโยชน์ด้านอื่นๆ เราคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ช่วยชุมชนนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับชื่อโครงการวิจัยที่เราได้รับอนุมัติงบประมาณมาค่ะ
อา ค่ะ
ก็คือไปช่วยในเรื่องของการ สร้างอาชีพให้กับชุมชนสร้างรายได้แล้วก็ไม่มีของเหลือทิ้งอะค่ะโดยโดยกระบวนการที่เราบอกก็คือสามารถเก็บแล้วก็ลวกแล้วก็แช่ฟรีซเก็บไว้ใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ณวันนั้นเลยก็คือสามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นปีอะค่ะอ่าใช่ค่ะก็คือไม่ไม่ต้องมีของเหลือทิ้งเอาพูดง่ายๆใช่
อืม โอ้ อ๋อ คือคือเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นปี
ใช่ค่ะใช่ก็คือถ้ามันอยู่ในช่วงฤดูร้อนที่ว่าอ่า
เลยอ๋อ
ใบผักหวานมันโตเนี่ยขายไม่ทันผู้ประกอบการก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็ลวกแล้วก็ฟรีซเก็บไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี
เก็บไว้ได้ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่านอกจากในมุมของในเรื่องของทางวิชาการที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพของเราแล้วเนี่ยมีสารอาหารอะไรต่างๆแล้วก็ยังช่วยชุมชน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยแบบสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะงั้นถ้าฟังดูจากเรื่องนี้นี่เห็นจะเห็นได้ว่ามีการนำเอาเรื่องของผักหวานป่าซึ่งมันมีอยู่ในชุมชนนี่แหละมามาแปรรูปแล้วก็สร้างสร้างประโยชน์สร้างรายได้กับชุมชนแล้ว
ค่ะ
อาจารย์มี แนวแนวในอนาคตไหมคะว่าอยากจะทำอะไรต่อไปเพื่อเป็นการต่อยอดจากงานชิ้นนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็แน่นอนค่ะในระดับที่เราไปช่วยชุมชนเนี้ยก็ยังเป็นแค่ระดับครัวเรือนนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าต่อไปเลยเนี่ยสิ่งที่ที่คิดไว้จะโตไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ชุมชนน่าจะสามารถไปต่อได้เนี่ยก็คือการที่เราผลิตในระดับอุตสาหกรรมค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือเนื่องจากจริงๆแล้วกระบวนการผลิตไม่ได้ซับซ้อนนะคะแล้วก็วัตถุดิบก็ไม่ได้หลากหลายมีวัตถุดิบก็แค่มีผักมี อ่าแป้งมีซันทันกรัมแล้วก็มีเกลือน้ำมันแค่นี้เองนะคะแล้วก็กระบวนการก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่สิ่งที่ชุมชนขาดอยู่ตอนนี้ค่ะก็น่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือ
ค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าอ่าหน่วยงานภาครัฐหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจที่จะลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็น่าจะที่จะสามารถไปไปช่วยพัฒนาตรงนี้ได้เพื่อที่ทำให้ชุมชนในอำเภอบ้านหมอค่ะสามารถที่จะเลี้ยงตนเองได้ในระยะยาวอะค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นไม่ใช่แค่ในมุมของเราที่เป็นสถาบันการศึกษาจริงๆเราก็เปิดรับถ้ามีหน่วยงานอื่นๆภาครัฐภาคอุตสาหกรรมนะคะที่จะมาร่วมมือกันต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากที่อาจารย์ได้เล่าเกี่ยวกับทั้งที่มาจุดเด่นอ่าประโยชน์
ค่ะ
แนวทางอะค่ะในปัจจุบันนะคะมีการนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะสำสำหรับตัวผักหวานป่าตัวนี้
อืมค่ะก็ปัจจุบันเนี้ยเราก็ได้ทำการปิดโครงการ
ค่ะ
อ่าที่ได้รับทุนไปแล้วนะคะก็คือได้ไปทำการถ่ายทอดให้กับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผักหวานป่าบ้านคลองกระโดนเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งก็ปัจจุบันนี้เนี่ยทางทางชุมชนนะคะ
ค่ะ
อ่าเราทำแบรนด์ให้ด้วยค่ะเราเราเราตั้งชื่อแบรนด์ให้เขาด้วยเขาก็จะแบบ
อ่า
happy มากนะคะแบรนด์ก็คือชื่อหวานกรอบค่ะ
ชื่อชื่อ อ่า โอ
อ๋อ
ค่ะ
้
ก็ชื่อหวานกรอบแล้วเราก็มีสโลแกนต่อให้เขาด้วยก็คือหวานกรอบกรอบจากใจวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองกระโดนค่ะอ่าก็คุณพี่ที่เป็นเกษตรอำเภอบ้านหมออะค่ะเขาก็
อืม ค่ะ
เล็งเห็นถึงถึงแนวทางเพราะว่าที่นั่นจะมีหมู่บ้านเผือกด้วย
อ๋อ
อ่าแต่หมู่บ้านเผือกเนี่ยเหมือนได้รับการพัฒนาไปแล้วแล้วอ่าเกษตรอำเภอบ้านหมออะค่ะเขาก็มาร่วมในโครงการนี้ด้วยเขาก็เล็งเห็นถึงโอกาสว่าเออโอเคอาจารย์ชื่อเนี้ยดีเลยนะคะเขาก็เลยยึดชื่อนี้ไว้แล้วก็อ่าปัจจุบันนี้เนี่ยพี่ที่วิสาหกิจอะค่ะเขาก็ผลิตจำหน่ายจริงนะคะผลิตจำหน่ายซึ่งตอนนี้จริงๆผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์ด้วยกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะตัวแรกก็คือน้ำพริกผักหวานป่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวที่สองก็คือผักหวานป่าแผ่นทอดกรอบปรุงรส
อืม
ค่ะแล้วก็ตัวที่สามก็คือทองม้วนผักหวานป่าค่ะ
มีทองม้วนด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ <laughs> ทองม้วนผักหวานป่าก็คือ คือดีใจมากที่เอาลงไปทำแล้วก็คือที่วิสาหกิจชุมชนนะคะเขา
ค่ะ
สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ยังยังต่อยอดอยู่ตอนนี้ซึ่งช่องทางการขายของเขาก็คือขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ร้านค้าของฝากในจังหวัดสระบุรีรวมไปถึงตลาดนัดชุมชนนะคะ
ค่ะ
ที่ที่จัดขึ้นในในในตัวจังหวัดสระบุรีค่ะ
ใน ค่ะ
รวมไปถึงเขายังได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลแล้วก็เกษตรอำเภอบ้านหมอในการที่จะ เวลามีงานใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาให้พี่ที่วิสาหกิจชุมชนเนี้ยค่ะไปออกบูธผลิตจำหน่ายหรือเป็นการสั่งผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ อ่า ค่ะ
ของ ชุมชนนี้ค่ะว่าเออถ้าใครมาแขกผู้ใหญ่มาอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยไปให้เป็นของฝากของขวัญปีใหม่ได้อะค่ะ
อ่า
ซึ่งซึ่งก็เลยเป็นการสะท้อนว่าผลงานวิจัยที่ที่เราศึกษามาเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในในเชิงพาณิชย์ค่ะ
โอ้ เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะแบบ
<laughs> ค่ะ
งานวิจัยแค่ชิ้นเดียว ถูกนำผลิตออกมากลายเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเมื่อสักครู่ฟังไปแล้วมีสามผลิตภัณฑ์ด้วยกันแล้วนะคะมีน้ำพริกผักหวานป่ามี
ค่ะ
ผักหวานป่าที่เป็นแผ่นทอดกรอบ
แผ่นทอดกรอบค่ะ
นะคะก็คือตัวงานชิ้นนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีทองทองม้วน
ทองม้วน
ผักหวานป่าด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่า สนใจชิ้นไหนนะคะเมื่อกี้มีขายในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะแบบทักคอมเมนต์กันมาก็ได้ค่ะสอบถามเดี๋ยวทางเราก็จะแบบให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับ
ได้
งานชิ้นนี้ค่ะผักหวานป่าแผ่นทอดกรอบปรุงรสนะคะซึ่งก็เป็นผลงานของนักวิจัยค่ะจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะจากทีมนักวิจัยค่ะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ทิมทองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภักษรมาแสวงค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณนนท์แดงสังวานนะคะรองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศพีรพัชระค่ะและนางสาวอังสนาอนุชานันท์นะคะเป็นผลงานที่น่าสนใจมากๆนะคะถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมตอนนี้สนใจสามารถไป
ไปชมได้ที่งานวรรณประดิษฐ์ค่ะที่จะจัดที่
อ่า
ไบเทคบางนาค่ะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ห้าถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นี้ค่ะ ยังไงก็เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจอยากจะไปดูนวัตกรรมผลงานสิ่งประดิษฐ์จากนักวิจัย แล้วก็ตัวนักศึกษาก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ
ค่ะ จะได้ไปเจออาจารย์บิ๋มตัวจริงกันที่นู่นด้วย
เจอค่ะเดี๋ยวไปทั้งห้าวันเลยค่ะ
<laughs> ไปแนะนำเพิ่มเติมกันได้ที่นั่นนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์บิ๋มมากๆเลยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรศันสนีย์ทิมทองนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาพูดคุยเล่าเบื้องหลังผลงานให้เราได้รับฟังกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับในช่วง Research Journey วันนี้นะคะ ได้บอกเล่าเบื้องหลังของการผลิตนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เริ่มต้นมาจากโครงการวิจัยนะคะ นั่นก็คือผักหวานป่าแผ่นทอดกรอบปรุงรสค่ะ ก็คิดว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ได้รับฟังรับชมตอนนี้ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจนะคะ จากงานชิ้นนี้กันไปช่วงหน้านะคะ กลับมาพบกันค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะ RMUTP Research Story ฟังวิจัยจากเรื่องเล่าของคนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนโลก ก็จบลงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาเจอเราได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ
สามารถเข้ามากดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้ใน ลิงก์นี้
ค่ะ
หากคุณผู้ฟังนะคะ อยากให้เราได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นไหนที่สนใจค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ ก็คืออ่าผ่านทางเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ยู ที พี ค่ะ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็ Facebook RMUTP เอฟ บี ค่ะ
ค่ะ เรียนที่ไหนก็เรียนได้นะคะ แต่เรียนที่ราชมงคลพระนครมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำค่ะ
และณัชชาดับใหม่ค่ะ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Can we do it?